อีกหนึ่งเรื่องใหญ่คดีที่หลายคนกำลังจดจ้องถึงความเคลื่อนไหวคดีทนายตั้มค่ะที่ล่าสุดเนี่ยทางผู้บังคับการกองปราบปรามออกมาบอกว่ามีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
ครับ อืม
แจ้งเพิ่มไปถึง7ข้อหาด้วยกัน
ครับ
แล้วหลายคนก็สงสัยว่าแล้วทนายตั้มจะมีทนายเข้ามาช่วยว่าความให้หรือเปล่าจริงๆเรื่องนี้ท่านบอกว่าถ้าไม่มีขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ อืม
ทนายตั้มสามารถเรียกว่าอะไรคะซักค้านในชั้นศาลได้ด้วยตัวเองนะ
คือว่าความเองอะนะ
ว่าความได้นะคะเรื่องนี้ท่านพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ค่ะผู้บังคับการปราบปรามเปิดเผยถึง2คดีสำคัญท่านบอกว่าเรื่องของพินัยกรรมนางสาวจตุพรหรือว่าเจ๊อ้อยนะคะตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้รับการประสานจากผู้ที่ได้รับมอบอำนาจจากเจ๊อ้อยที่จะเข้ามาแจ้งความกับนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มแต่ถ้าหากว่าจะเดินทางเข้ามาแจ้งความท่านบอกว่ามาได้เลยมา
อืม อืม
เจอกับร้อยเวรรอรับเรื่องรอรับแจ้งอยู่แล้ว
ครับ
ท่านพลตำรวจตรีมนตรีบอกว่าสำหรับข้อมูลพินัยกรรมนะคะก่อนหน้านี้มีการสอบปากคำเรื่องเนื้อหาข้อมูลกับตัวเจ๊อ้อยในทุกมิตินะคะแล้วก็มีการสอบไปบ้างแล้ว
อืม
โดยเป็นการสอบในพฤติการนะคะที่เกี่ยวข้องแบบทั่วๆไปเพราะว่าตอนนั้นเจ๊อ้อยเองยังไม่ได้มีการไปร้องทุกข์เกี่ยวกับเรื่องนี้
อืม
คือถ้าหากผู้รับมอบอำนาจมาแจ้งความแทนก็ได้ก็จะต้องมีการเชิญเจ๊อ้อยเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมอันนี้หรือเปล่าเนี่ยนะคะ
อืม
อันนี้ต้องดูข้อเท็จจริงก่อน
ครับ
ว่าเป็นยังไงถ้าหากว่ายังขาดตกบกพร่องในส่วนไหน ก็จะมีการเรียกมาเพิ่มเติมนะคะ
โอ้โฮแต่ถ้าเรียกมาอีกนี่ต้องบอกว่าคุณอ้อยนี่ <chuckles> ไปกลับไปกลับนี่หลายรอบ
ยาวอีกใช่ไหม ห่อข้าวมาอีกแล้ว
ใช่ แล้วมีการให้ปากคำทีมาราธอนนะเป็น10 ชั่วโมง
10 กว่าชั่วโมง ต่อวันด้วยนะแล้วไม่ได้จบแค่วันเดียวใช่ไหมคะก็
เออ ครับ
ห่อข้าวมาเหมือนอย่างครั้งล่าสุดนะทีนี้ในส่วนของการแจ้งข้อหากับทนายตั้มอะค่ะเพิ่มเติมไป7ข้อหานะคะสำหรับคดี39ล้านนะก็คือ1ร่วมกันฉ้อโกงข้อหาที่2นะคะร่วมกันนำเข้าข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จข้อหาที่3ค่ะร่วมกันแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงานข้อหาที่4ก็คือร่วมกันแจ้งให้เจ้าพนักงานผู้กระทำการตามหน้าที่จดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสารราชการซึ่งมีวัตถุประสงค์สำหรับใช้เป็นพยานหลักฐานข้อหาที่5ค่ะร่วมกันใช้หรืออ้างเอกสารอันเกิดจากการแจ้งให้เจ้าพนักงานผู้กระทำการตามหน้าที่จดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสารราชการซึ่งมีวัตถุประสงค์สำหรับใช้เป็นพยานหลักฐานข้อหาที่6นะคะร่วมกันฟอกเงินและสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินแล้วก็ข้อหาที่7กระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันค่ะ
อืม
จากเดิมเนี่ยที่เราแจ้งไว้เขาเดิมก็คือเรื่อง ฉ้อโกงนะครับเรื่องฟอกเงินอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่อง3กรรมแรกในเรื่องของ71ล้านใช่ไหมครับ ในเรื่องของ รถเบนซ์ นะครับในเรื่องของค่าออกแบบโรงแรมนะครับส่วนที่เรามาแจ้งเพิ่มเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่อง39ล้านรวมถึงเรื่องการฟอกเงินอีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ฮะก็ข้อหามันอาจจะวนๆเดิมๆอยู่ นะครับเพียงแต่ว่าในแต่ละกรรมเนี่ยในแต่ละกรรมการกระทำความผิดเนี่ย บางครั้งเนี่ยไม่ได้โดนทุกข้อหา
แล้วคราวนี้ถามท่านต่อไปว่า
ค่ะ
แล้วถ้าว่าทนายตั้มไม่มีทนายมาดูแลล่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ทนายสายหยุดก็
ถอนตัว
บายบายไปแล้วใช่ไหมทนายเดชาก็บอกว่าก็เป็นเพื่อน
ให้คำปรึกษา
ก็ปรารถนาดีแต่ว่าไม่ขอเป็นทนายให้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วถ้าตัวทนายตั้มไม่มีทนายความเจ้าตัวจะดำเนินการในชั้นศาลด้วยตัวเองได้ไหมเรื่องนี้ท่านมนตรีก็บอกว่าขณะที่มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมพบว่าจริงๆแล้วตัวทนายตั้มเองเขามีทีมทนายความอยู่แล้วนะอย่างที่อาจารย์เดชาก็บอกไม่ต้องห่วงเขาหรอกเพราะทนายตั้มอ่ะเขามีทีมทนายสายพริ้วเขาอยู่แล้วจำได้ใช่ไหมคุณเดชาอาจารย์เดชาเคยบอกไว้แบบนี้นะฮะแล้วทางด้านของท่านมนตรีก็บอกว่าโดยปกติเนี่ยหากคดีที่มีโทษจำคุกแล้วเจ้าตัวไม่มีทนายทางศาลก็จะตั้งทนายความให้รวมถึงจริงๆแล้วตัวทนายตั้มเองเนี่ยก็สามารถขอซักค้านในชั้นศาลด้วยตัวเองได้เช่นกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ ใกล้เคียงแล้วครับเพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นที่ต้อง รอทางท่านอัยการสูงสุดด้วยครับว่าจะมอบหมายให้ใครรับผิดชอบสอบสวนหรือมอบอัยการมาร่วมครับก็รอในประเด็นนั้นในส่วนเราก็ทำควบคู่กันไปรอในประเด็นนั้นด้วยครับ
มีคนตั้งข้อสงสัยว่าถ้าเกิดไม่มีคนทนายความเนี่ยเขาเป็นทนายตัวเองได้ไหม
ปกติเนี่ยถ้าเกิด คดีที่มีโทษจำคุกอะครับถ้าเกิด ตัวเขาไม่มีทนายศาลก็สามารถตั้งทนายได้ครับ ตัวเขาก็อาจจะขอซักค้านเองได้ด้วยนะครับก็จะขอศาลได้นะครับ สามารถทำได้ครับ
สามารถซักค้านได้ด้วยตัวเองในชั้นศาลด้วยแต่ทีนี้พอถามถึงเรื่องของเส้นเงินที่ทางอาจารย์ปานเทพออกมาเปิดเผยอะค่ะว่ามีถึง100
ครับ
ล้านของทนายตั้มนะคะที่เป็นคนละเส้นกันกับกรณีของเจ๊อ้อยด้วยนะได้มีการตรวจสอบย้อนหลังไปด้วยหรือเปล่าเรื่องนี้พลตำรวจตรีมนตรีท่านบอกว่ามีการตรวจสอบทุกทางอยู่แล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเน้นในเรื่องการกระทำความผิดที่ถูกร้องกล่าวโทษมาก่อน
อืม